พันไม้ชนิดนี้ก็เป็นไม้ ยืนต้น ขนาดเล็ก หรือว่าเป็นลักษณะออกทรงพุ่มขนาดกลาง ในช่วงนี้ก็ออกผล ให้เห็นนั้นมีความสีสันสวยงามนะครับ สีออกน้ำตาลคล้ำดำนะครับ ส่วนมาก ผลในช่วงนี้ก็โดนพายุฝน ซึ่งเป็นผลได้อายุแก่นั้นก็จะร่วงสู่พื้นพื้นดินซะส่วนใหญ่ เหลืออยู่ข้างบนนั้นเป็นบางส่วน บริเวณจุดนี้ก็เป็นแหล่งกระจายพันธุ์ถิ่นดั้งเดิมของ ต้นปรู หรือว่าต้นมะเกลือกา ซึ่งเป็นไม้ที่กระจายพันธุ์ตามพื้นที่โป่ง พื้นที่ตามป่าโป่งป่าผลัดใบ แต่บางครั้งก็พบเจอในป่าดิบแล้ง แต่ส่วนมากก็จะพบเจอในลักษณะ เป็นลักษณะป่าผลัดใบป่าโป่ง หรือพบเจอขึ้นตามพื้นที่โพนดินที่เป็นธรรมชาติเช่นนี้ อย่างเช่นต้นนี้ที่เกิดขึ้น ก็มักบริเวณแถวนี้เองก็มักพบเจอที่ขึ้นตามโพนดิน แล้วก็มักจะมีต้นไม้ชนิดอื่นๆนั้น ขึ้นปะปนกันอยู่ บริเวณจุดนี้ก็จะมีต้นสะเดาที่มีขนาดใหญ่ ปะปนอยู่จำนวนสองต้น ต้นนี้ก็มีอายุมาก แต่ก็เป็นลักษณะทั่วๆไปของไม้ชนิดนี้ก็จะเป็นลักษณะไม่ได้สูงใหญ่มากนัก ยกเว้นบางต้นที่อยู่พื้นที่ เป็นลักษณะต้นที่สมบูรณ์ ก็จะมีความสูงใหญ่เกือบเท่ากับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ก็เป็นต้นไม้อยู่ในวงปรูนะครับ วงสกุลปรูก็เป็นช่วงโคนต้นลำต้นของต้นปรู ส่วนมากก็กิ่งอายุมากก็มักจะโน้มโค้งลงสู่ด้านพื้นที่ต่ำนะครับ สู่ด้านล่างถ้าอายุไม่มากนั้นก็มักจะเห็นอยู่ตามลำต้นนั้นเป็นเดือยเป็นหนามได้ชัดเจนนะครับ แต่เมื่ออายุมาก ก็จะไม่ค่อยมีเดือยเป็นหนามให้เห็นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะ ลำต้นของต้นปรูหรือว่าต้นมะเกลือกลา ก็มีรังมดแดงส้มนั้นจำนวนมากนะครับไม้ชนิดนี้ก็ เป็นที่นิยมชมชอบของ มดแดงส้มมาทำรัง ใบก็จะออกเป็นใบเดี่ยว เป็นไม้ที่ ผลัดใบ เหลือแต่ลำต้นนะครับในช่วง ฤดูร้อนนะครับ เนื้อไม้ชนิดนี้นั้น เป็นเนื้อไม้ที่มีความเหนียวแข็ง ก็ นิยมไป เอาไปทำพวก เครื่องใช้ ด้ามเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่ต้องการความเหนียวความแข็งนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังมี ลวดลายสีสันของไม้นั้นก็ยังมีความ สวยงามเหมาะกับทำด้าม อุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งนำไปก่อสร้างบ้านเรือน สำหรับต้นที่มีความใหญ่ความเปล่าตรงนั้นได้นะครับ ส่วนทางด้าน ยาสมุนไพรของ ไม้ชนิดนี้นะครับ ก็ในส่วนของแก่นของเนื้อไม้นั้นก็จะมีรสเฟื่อน จืดเฟื่อน จนถึงฝาด ก็เป็นยา บำรุง ร่างกาย บำรุงกำลัง แก้ริดสีดวงทวาร เปลือกนี่ก็ แก้พวกโรคผิวหนังต่างๆนะครับเป็นยาพอกก็ได้ ส่วนผลของเขานะครับก็ แก้จุกเสียด เป็นยา บำรุงธาตุนะครับ มีรสชาติที่ หวานออกเปรี้ยวหน่อยๆ แต่กลิ่นนี่ก็จะออกคาวๆนะครับ ตามพื้นที่แถวนี้ก็จะเรียกหมากค้างคาวนะครับเนื่องจากว่ามีกลิ่นที่ ติดคาว ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับ เนื้อข้างในก็จะออก <coughs> โทนออกเป็นสีชมพูนะครับ คล้ายๆลำไยนะครับข้างใน รสชาตินี้ก็จะออก ออกหวานนะครับ ส่วนมากก็จะออกหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ แต่ว่ากลิ่นของมันเนี่ยก็บางทีก็จะเรียกว่า หมากค้างคาวนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่น ที่ออก กลิ่นคาวออกแรงๆนะครับ สำหรับ ผลของ ต้นปรูหรือว่าต้น มะเกลือกานะครับ